มันมีจารึกอยู่ตรงนี้นะครับจะจารึกเยธรรมานะครับใส่แล้วก็จารึก แล้วก็คาถาเยธรรมานี่ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกของเถรวาทสยามเทศนะครับอันนี้ก็มหายานอาจจะนิยมเอาไปใช้ด้วยนะครับอ่า อ่าคือมหายานนี่จะไม่แน่นอนนะครับไม่ไม่รักษา อ่าพระไตรปิฎกเดิมนะครับไม่ไม่รักษาคำเดิมคำสอนเดิมนะครับเหมือนเหมือนสยามเทศนะครับเขาเอาพระไตรปิฎกเป็นตัวแทนพุทธองค์นะครับ อ่า นะครับ อ่า อ่ะ อันนี้ก็ จะให้ดูนะครับ อ่า อ่ะ ว่าทำไมถึงบริเวณนี้เมืองเสมาอยู่บริเวณนี้ถึง ถึงได้มีความสำคัญเป็นศูนย์กลางของสยามประเทศนะครับที่ดูแลหมดทั้งสยามโคกนี้ เพราะว่าแต่เดิมไทยเราเนี่ย ซึ่งมี ชนเผ่าโบราณเก่าๆอยู่ก็ราวๆ ราวๆสี่ห้าเผ่านะครับก็คือเผ่าเขมรเผ่าลาว เผ่ากุยเผ่ามอญนะครับเขา เขา รวมกันนะครับรวมกัน ตั้งเป็นสยามเทศเนื่องจากว่าศาสนาเข้ามาเผยแผ่อยู่ตรงนี้ตรงตรงภาคกลางเนี่ย คนมันอยู่น้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตน้ำท่วมขังนะครับอ่าเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วที่ศาสนาเข้ามางี้ ศาสนาไม่ได้เข้าทางนี้นะครับศาสนาเข้ามาเลาะมาทางนี้ มาทางอ่า <coughs> ทางเมืองพระโคเมืองหงสาวดีนะครับแต่ก็เมืองพระโคตอนนั้นก็ยังไม่ได้สร้างนะครับยังไม่ได้สร้างอ่าหงสาวดีนี่สร้างทีหลังนะครับก็หงสาวดีก็คนไปจากภาคอีสานนี่ครับเขาเผ่าของมอญเขาไปตั้งอยู่บริเวณนี้ให้เป็นเมืองท่าออกทางนี้นะครับเมืองท่าออกทะเลทางนี้ <coughs> นะครับก็ให้หงสาวดีไปนะครับ นะ แล้วเพราะว่าสืบ สืบประวัติแล้วมันมีทั้งเขมรลาวกุยมอญเป็นชนเผ่าเก่าแก่ที่สุดนะครับอ่า เพราะฉะนั้น เวลาสร้างปราสาทหรือเวลาสร้างอะไรต่างๆนานานะครับแม้แต่ อ่า เส้นทาง อ่าบ้านมีไฟนะครับ <laughs> ที่พูดกันมานะว่า บ้านมีไฟสร้างโดยเขมร สร้างโดยขอมอ่าบางคนก็ว่าสร้างโดยขอมบางคนก็ว่าสร้างโดยเขมรตามจริงมันไม่ได้สร้าง ด้วยเผ่าเดียวนะครับแต่มันเป็นการรวมของ ทุกเผ่าพวก ตรงตรงบริเวณนี้น่ะ อ่า เสียมราฐพัตบองศรีสุโพเนี่ยเป็นเขตของฝ่ายสยามเขาต้องสร้างเองนะครับเขามีพลเมืองมากกว่าแต่ตอนล่างลงมากระปงชนังแถวพนมเปญเนี่ย อ่าทางฝ่ายขอมเขาถึงจะสร้างนะฝ่ายฝ่ายฝ่ายขอมเขามีพื้นที่ นิดเดียวนะครับเขามีอยู่โซนด้านล่างนะครับ อ่ะเราจะให้ดูนี่ก็ได้เอา จะบอกศาสนาเข้ามาทางนี้นะครับ ตอนแรกเลยนะครับเพราะว่าเขามาค้าขายตั้งแต่ยุคบันเชียงยังไม่มีศาสนาพอมีศาสนาพุทธเจ้าประสูติพุทธเจ้าปรินิพพานเขาก็มีพระไตรปิฎกเกิดขึ้นเขาก็รีบส่งมาที่นี่เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าที่หลบภัยของพุทธศาสนาหรือว่าเป็นห้องแลบเป็น มหาลัย ของพุทธศาสนาอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ลาวนะครับอารยธรรมของสยามนี่ไปหาลาวนะครับไม่ใช่อารยธรรมลาวมหาสยามนะครับอ่าลาวเขาเป็นเครือญาติเราก็คือว่าเครือญาติเราข้ามไปแล้วเขากำหนดให้พูดภาษาลาวก็เลยเป็นประเทศลาวในปัจจุบันนี้แล้วเขาลาวเขาก็มีทุกเผ่าแหละแต่เขากำหนดให้พูดภาษาลาวเพราะฉะนั้นภาษาลาวจึงมีหลายสำเนียงนะครับอ่าเพราะหลายเผ่าเขาก็เปลี่ยนนะครับเขาเปลี่ยนสำเนียงนะครับเขาเปลี่ยนอยากให้มันเป็น ประเทศลาวนั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่า บางทีมันก็ สำเนียงภาษาเผ่าเดิมนะครับอ่าอ่าก็อย่าไปว่ากันเพราะว่า รวมแล้วก็ไม่ต้องแปลจะพูดสำเนียงลาวประเภทใดก็ช่างเราเราแปลได้นะเราแปลได้โดยไม่ต้องใช้ล่ามเพราะว่าเป็นเครือญาติของเรานะครับฝั่งลาวเนี่ยนะครับ แล้วก็รับเอาอารยธรรมไปจาก ไปจากสยามนะครับสยามเขาเป็นประเทศแรกสยามนี่ไม่ใช่ชื่อเผ่านะครับก็คือทุกเผ่าเขาร่วมกันตั้งเป็นชื่อประเทศสยามนะครับต่อมาเขาถึงเรียกว่าเป็นชาติไทยก็แล้วกันในประเทศสยามนั่นแหละครับเราก็ใช้มาแบบนี้นะครับอ่า เห็นไหมกรุงศรีอยุธยา อ่าเวลาตั้งขึ้นมาเขาก็ว่าพวกสยามโคกลงไปอยู่นะ <laughs> นี่ฝรั่งเศสเขารู้จะตายเลยเนี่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 ย เนี่ยอยุธยานะครับยูเดียนะครับ อ่า อยุธยาอยุอยุธยา สยามโคกก็หมายความว่าอยุธยานี่คือพวกสยามโคกคือสยามกุ๊กเนี่ยเขาลงมาอยู่นะครับฝรั่งเศสรู้ดีจะตายเขาเขียนไว้ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับอ่าแล้วเขาก็ สืบจำมาแล้วเขาจะยึดสยามให้ได้แต่ว่าอันดับแรกเขาต้องยึดเมืองบริวารของสยามก่อนก็คือเมืองขอมนะครับก็คือเมืองกัมพูชานะครับก็มีเขตกัมพูชาแค่นี้นะครับเขาต้องยึดลาวก่อนแล้วหาวิธีบีบเอาสยามทั้งหมดนะครับอ่า ตามตามแนวคิดของฝรั่งเศสนะครับแต่เขาก็ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า อ่าในหลวงได้ช่วยสยามเทศไว้นะครับอ่า อ่าผมให้ดูแค่นี้เองนะครับอันนี้โซนนี้เขาเป็นมหายานนะครับ อ่าเขาไม่เกี่ยวกับบาลีเพราะฉะนั้นจารึกใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับบาลีก็ อ่า เป็นของฝ่ายสยามนะครับ <laughs> เพราะ ฝ่ายสยามก็ใช้พระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลีซึ่งภาษาบาลีเราก็ไม่ได้รับมาจาก อ่า ลังกานะครับเราไม่เกี่ยวเผลอๆลังกามาลอกเอาบาลีของเราไปนะครับอ่าสืบลังกาแล้ว พอศาสนาเข้าไปเพียงไม่กี่ปีเองก็เกิดการ ทันสังคายนาให้เขียนเป็นภาษาสิงหลนะครับทำให้เนื้อหาต่างๆมันเพี้ยนไปนะครับไว้ใจไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับต่อมาพศหนึ่งพันเขาลังกาเขาถึง เขียนเป็นบาลีว่าอย่างนั้นว่ามีพระเถระไป ฝึกภาษาบาลีที่อินเดียเหนือแล้วก็มาเขียนเปลี่ยนจากภาษาสิงหลเป็นภาษาบาลีอีกมันก็ ไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้น ของเรานี่เป็นภาษาบาลีมาแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับอักษรก็เป็นอักษรของพระมหากัจจยนะนะครับไม่ใช่อักษรสิงหลนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจในนี้พระไตรปิฎกรับรองว่าเป็นอักษรของพระมหากัจจยนะนะครับที่ปรับปรุงมาจาก อักษรพราหมีนะครับอักษรพราหมีพราหมีนั่นแหละครับอของอินเดียเหนือนะครับและพระมหากัจจยนะนี่ก็เป็นบุตรของพราหมณ์ปุโรหิตผู้เชี่ยวชาญด้านอักษร พราหมีโดยตรงนะครับแต่ว่า พระองค์มาบวชนะครับก็คือท่านได้มาบวชกับพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็เห็นด้วยนะครับว่าให้ใช้อักษรได้ก็ถึง ได้มีชื่อ อยู่ใน อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับก็เลยมีชื่อพระมหากัจจยนะไม่มี ไม่มีที่อื่นนะครับมีแต่ พระไตรปิฎกของสยามเท่านั้นนะครับส่วนพม่าเราเชื่อถือเขาไม่ได้นะครับทั้งลังกาทั้งพม่าทั้งทุกอย่างรอบๆนี่พยายามจะเคลมหมดเลยพยายามจะเคลม เคลมว่าตัวเองเป็นต้นแบบนะครับตามจริงน่ะ เราเป็นต้นแบบนะครับเพราะเรารับแบบมาจาก สงฆ์รุ่นแรกโดยตรงนะครับสงฆ์รุ่นอโศกก็เข้ามาภายหลังนะครับเพราะว่าสงฆ์รุ่นอโศกก็อินเดียเหนือเหมือนกันนะครับพระเจ้าอโศกก็ชาวมคธเหมือนกันนะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าบริเวณนี้น่ะมันเป็น แหล่งผลิต โลหะได้เป็นแดนที่หาทองคำได้ อินโดนีเซียนอนทับโลหะนอนทับ ทองอยู่อินโดนีเซียก็ไม่รู้ไม่รู้วิธี ถลุงแร่นะครับ <laughs> เหมือนพวกไทยเราหรือพวกยุคบัญเชียงนะครับเห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นต้องไปคิดใหม่แล้วครับถ้า อ่าถ้าทำไม่ดีกับสยามเนี่ยอ่ามันก็เป็นอันตรายต่อผู้คิดไม่ดีกับประเทศนี้เพราะว่ามันเป็นมหาลัยของ อ่าฝ่ายเถรวาทสยามเทศ เขามาแต่เดิมนะครับใครที่มาอยู่ที่หลังก็ ต้องให้เกียรติ สงฆ์รุ่นแรกนะครับต้องให้เกียรติพระมหากัจจยนะนะครับอ่าเมื่อสืบสืบรู้แล้วก็ต้อง <laughs> ช่วยกันแก้ไขว่ามันอักษรมันเริ่มต้นที่ พระมหากัจจยนะนะครับสงฆ์รุ่นแรกนะครับอ่าใส่พระไตรปิฎกไม่ใช่พม่ามาบอกว่าท่องจำมาเอา อ่าไอ้ ไอ้ลังกามาบอกท่องจำมาเราจะเอาตามนั้นโดดๆมันไม่ได้นะครับพม่านี่ก็ เขามานับถือทีหลังนะครับมารับเอาจากมอญอีกทีหนึ่งก็มั่วกันอยู่ในนั่นแหละนะครับเพราะพอทำไม่ถูกก็จะมาหาวิธีเคลมตรงนี้ก็เกิดอันตรายทั้ง ทั้งกัมพูชาทั้งทั้งพม่านะครับ อันตรายนะครับเพราะว่า อ่าเขาสร้างบุญบารมีเอาไว้บริเวณนี้นะในประเทศนี้นะครับอ่า ถ่ายทอดกันมานะครับตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับลองคิดดูซิว่าบุญบารมีที่มานั่นนะแล้วก็สืบกันมา อ่าประเทศนี้มีพระพระอรหันต์หลายรูปแล้วแต่ สองพันห้าร้อย ปีมาเนี่ยนับไม่ถ้วนแหละแล้วพระอรหันต์ก็สามารถที่จะ อุทิศส่วนกุศลนั้นได้เพราะ เมื่อนิพพานแล้วก็จะ ไม่สามารถที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญเรื่องบาปอีกต่อไปนะครับเรื่องบาปมันไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วเรื่องบุญเขาไม่เกี่ยวข้องอีกนะครับอ่าเพราะว่านิพพานแล้วจะไม่เกี่ยวก็ ถ้ายังไม่นิพพานถึงจะต้องเกี่ยวกับบาปกับบุญนะครับเห็นไหมครับอ่ากับคุณกับโทษนะครับเนี่ยศาสนานี้มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่าอ่านี่พูดถึงการพบพระพุทธรูป <laughs> ก็เลยยาวมาถึงนี่นะครับอ่ามันเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวก็ไม่รู้ก็จะไปเที่ยว บอกว่าเป็นมหายานอีกแหละนะครับอ่าถ้าเป็นมหายานต้องแยกแยะให้เป็นนะครับนี่อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ามหายานต้องยอมรับอย่างนี้นะครับต้องยอมรับอย่างนี้เขาก็ เนี่ยเป็น ผลงานของ พระไทยกรอมนะครับ <laughs> เขาเชื่อแบบนี้อ่าก็เครือญาติเราเนี่ยครับแต่ว่าความเชื่อมันต่างกันนะครับก็อย่าไปก้าวก่ายนะครับก็อย่าไปก้าวก่ายว่า อ้าวไปเคลมว่าเป็นของตนของตนอ่าอ่าอ่าคิดหมดคุมคามหมดนะครับอ่าไม่ใช่ว่าเห็นพระพุทธรูปที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝ่ายมหายานก็จะเที่ยวทุบทำลายเหมือนที่เราพบไอ้ในปราสาท อ่า เมืองล่างนะครับที่แถวนครหลวงนะครับอ่าที่ค้นพบนั่นแหละครับการทุบทำลายพระพุทธรูปนั่นแหละครับทำให้ บุญบารมีต่างๆนะถอดถอนหมดนะครับทำให้บริเวณบริเวณของเมืองขอมกัมพูชานั้น ตกอยู่ในความมืดนะครับความมืดความมืดก็เกิดการทำลายล้างกันนะครับอ่านานๆมันบีบเข้าบีบเข้าเพราะกึ่งหนึ่งศาสนาก็ทำลายล้างกันนะครับ ว่ากันว่าเป็นนับล้านนะครับประมาณสามล้านศพนะครับอ่าเห็นไหมครับ ถ้าเขารู้อ่าถ้าเขาไม่ทำผิดนะครับ ก็จะไม่ถึงขั้นร้ายแรงขนาดนั้นนะครับคือไทยเราก็โดนพิษภัยเยอะแยะ ก็จริงแต่ว่าเราจะไม่หนักอ่าเท่าเพื่อนบ้านเราเห็นไหมครับอ่า อ่า เนี่ยต้องเข้าใจแบบนี้เลยแต่ว่าเราต้อง หันมายึดมั่น กับ อ่าพระไตรปิฎกของสยามเทศเราไม่ได้ ให้อะไรให้เข้าใจว่ามันเรารับมาจากอินเดียเหนือ จากสงฆ์รุ่นแรกโดยตรงนะครับแล้วก็สงฆ์รุ่นอโศกเข้ามาสมทบนะครับถึงได้ เป็นสยามประเทศและเป็นยุคทวารวดีแล้วก็สืบทอดมา <laughs> สุโขทัยอ่าเมืองละโวเมือง อยุธยาแล้วก็ กรุงเทพในปัจจุบันนะครับเนี่ยครับ อ่ามันอ่าประมาณนี้ครับท่าน